ไม่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นมาแล้วไร้ค่า ทุกสิ่งล้วนมีค่าในตัวของมันเอง สวัสดีครับ มาพบกับผม Gaming Follow วันนี้เราจะมาสปอยหนังกันนะครับ หนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Fighter in the Wind นักสู้เจ้าพายุ อ้าวอย่ารอช้ากันเลยดีกว่า แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เรามารับฟังสปอยได้เลยครับคำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง แล้วข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆก็ขออภัยด้วยเพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง เรื่องราวเกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น ก่อนเกิดสงครามโลกในปี 1942 พระเอกของเราชื่อชอยเบดาน ซึ่งเขาเป็นคนเกาหลีที่อพยพมาอาศัยอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น และด้วยความยากลำบากในการใช้ชีวิต เขาก็จำเป็นที่จะต้องต่อยมวยเพื่อหาเงินประทังชีวิต และจู่ๆเครื่องบินของกองทัพก็บินผ่านมา เพื่อโปรยเอกสาร เพราะพวกเขากำลังต้องการอาสาเพื่อขับเครื่องบินรบเป็นจำนวนมาก เวลาก็ผ่านไปพระเอกของเราก็ได้มาเป็นทหารของกองทัพญี่ปุ่นเพราะโดนบังคับเนื่องจากเกิดสงคราม แต่เขาก็ไม่ได้อยากจะเป็น เขาจึงวิ่งหนีออกมาซะอย่างนั้น กูไปแล้ว และมันทำให้เขามาเจอกับไอ้จุงเบ ซึ่งมันเป็นคนเกาหลีที่หลอกพระเอกว่ามันคือตำรวจพระเอกพอรู้ว่ามันคือคนเกาหลีเหมือนกัน ก็เลยจับมันชุดใหญ่เลยนะครับอ้าวไม่น่าเลยโก จากนั้นพระเอกก็วิ่งหนีอีกรอบเพราะพวกทหารมาตามตัวของเขากลับไปที่กองทัพ แต่ไอ้จุงเบที่โดนพระเอกอัดมันก็ดันไปเจอกับคู่อริอีกแม่งโคตรซวย มันก็เลยวิ่งหนี และก็โดดขึ้นไปแอบบนรถบรรทุกคันหนึ่ง แต่ก็ดันมาเจอกับพระเอกที่แอบอยู่ตรงนั้นเช่นกัน พระเอกก็บอกนะครับว่าเขาจะไปสมัครเป็นนักบิน เพราะว่าไอ้รถบรรทุกคันนี้ มันจะไปที่ฐานทัพอากาศ แต่ไอ้จุงเบมันก็ไม่เอาด้วยหรอกครับ เรื่องอะไรจะไปตายหาฟรี มันก็เลยกระโดดลงแม่งเลย กูไปแล้ว แต่ไอ้พวกคู่อริมันก็ดันขับรถตามมันมาอีกทำให้มันจำเป็นที่จะต้องวิ่งขึ้นไปที่รถบรรทุกเพื่อหนีพวกนั้นอีกครั้ง แม่งโคตรซวย เวลาต่อมาเขาทั้งคู่ก็ได้เป็นนักบินซะอย่างนั้น แต่สภาพในตอนนี้เขาทั้งคู่โดนจับมัดไว้ เพราะพวกเขาไม่ยอมขับเครื่องบินแบบคามิกาเซ่ก็คือการขับเครื่องบินแบบพลีชีพ นี่ไงล่ะอยากจะเป็นนักบินญี่ปุ่น และในขณะนี้กองทัพสหรัฐก็ปล่อยระเบิดใส่ฐานทัพของพวกเขาแบบไม่ยั้งแม่งจะหนีก็หนีไม่ได้ แต่จู่ๆก็ได้มีพวกนายทหารเดินผ่านมา โดยที่มีไอ้คนนี้เป็นผู้นำมันชื่อมาซาวะคาโต้และไอ้ลูกน้องผมเป๋คนนี้ชื่อว่าเรียวมาผมแม่งโคตรเท่ไอ้คาโต้มันก็เลยสั่งให้ปล่อยพวกทหารเกาหลีพวกนี้ให้หมดเพราะมันบอกว่าถูกแล้วที่ไอ้พวกนี้มันไม่ยอมขับเครื่องบินพลีชีพเพราะไอ้พวกคนเกาหลีพวกนี้มันไม่คู่ควรแก่พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ของทหารญี่ปุ่นแม่งโคตรดูถูกเลย และมันซ้ำให้พวกคนเกาหลีด่าพวกไอ้คาโต้คืนนะครับนั่นแหละครับพระเอกก็พยายามต่อสู้กับพวกมันแต่ไอ้คาโต้มันขอท้าหนึ่งหนึ่งกับพระเอกเพราะมันเห็นว่าพระเอกพอที่จะต่อสู้เป็น จากนั้นเขาทั้งคู่ก็ต่อสู้กันแบบงงๆกูสู้กันเพราะอะไรวะแต่พระเอกก็ไม่สามารถต่อสู้กับมันได้เลยนะครับเพราะไอ้คาโต้มันเป็นมวยกว่าพระเอกก็แค้นจัดเขาเลยหยิบก้อนหินเอามาฟาดเข้าไปที่หน้าของมันทำให้มันหน้าหงายไปหนึ่งที แต่แม่งก็ไม่เป็นอะไรเลยแถมไม่หนำซ้ำมันยังซัดพระเอกกลับจนพระเอกหมดสภาพ แม่งกูไม่ไหวแล้ว จากนั้นไอ้คาโต้มันก็ใช้ดาบซามูไรฟันเข้าไปที่หลังของพระเอกและปล่อยให้พระเอกตายอยู่ตรงนั้นอ้าวฟันแล้วทิ้ง แต่เขาก็ไม่ตายนะครับแค่นี้กูไม่ตายหรอกกูถึก หลังจากนั้นญี่ปุ่นก็แพ้สงคราม และชีวิตหลังสงครามก็ยิ่งลำบากเข้าไปอีก ชีวิตที่มีแต่ความลำบากไอ้จุงเบ มันก็หัวใสและหาเงินด้วยการทำเครื่องปาจิโกะขึ้นมามันก็คือตู้การพนันนั่นแหละครับพระเอกนี่ก็เป็นหน้าม้าหลอกให้ผู้คนมาเสียเงินให้กับพวกเขาแม่งมิจฉาชีพชัดๆแต่ในขณะที่พวกเขากำลังทำธุรกิจกันอย่างสนุกสนานพวกยากุซ่ามันก็ตรงมาหาพวกเขานั่นก็เพราะว่าพวกเขาไม่ได้จ่ายค่าคุ้มครองคุ้มครองอะไรวะและมันทำให้พวกนี้มารุมกระทืบไปจุงเบเมื่อพระเอกเห็นพระเอกก็มาช่วยเขาไว้พระเอกนี่ก็ซัดพวกมันสเละเลยนะครับแต่หัวหน้าของพวกมันโกงและใช้ดาบซามูไรกับพระเอกแม่งขี้โกงและมันทำให้พระเอกต้องตกใจจนเยี่ยวแตกก็กูปวดเยี่ยวพอดีนั่นแหละครับมันทำให้พวกยากุซ่าและทุกๆคนหัวเราะเยาะเย้ยเขาไอหัวหน้ามันก็เลยสั่งให้พระเอกคลานลอดวางขาของมันเพื่อเหยียดหยามความเป็นคนของเขากูยอมเพราะมึงมีดาบเดี๋ยววันหลังกูมาเอาคืนก็ได้และในขณะที่พระเอกกำลังโดนรังแกก็ได้มีคนคนหนึ่งมาช่วยเขาเอาไว้และเขามีชื่อว่าบัมซกเขาเป็นคนที่เคยฝึกมวยให้กับพระเอกแต่ตอนนี้เขามีแขนอยู่ข้างเดียวกูเป็นเดชไอ้ด้วนไปแล้วแต่เขาก็สามารถไล่พวกยากุซ่านี้ออกไปจากพวกพระเอกได้แบบโคตรเทพจากนั้นพระเอกก็มาขอให้บัมซกช่วยสอนมวยให้กับเขาอีกเพื่อที่เขาจะได้แข็งแกร่งขึ้นและมันทำให้บัมซกคิดถึงในตอนที่เขาเคยสอนพระเอกในตอนเด็กแต่พระเอกก็ยังเด็กเกินไปที่จะจำวิชามวยของเขาได้ทั้งหมดและเขาก็สอนมวยให้กับพระเอกได้เพียงนิดเดียวเขาก็จำเป็นที่ต้องอพยพมาอยู่ที่ญี่ปุ่นตั้งแต่พระเอกยังเด็กเช้าวันต่อมาบัมซกก็เอาหนังสือของนักดาบที่เก่งที่สุดที่ชื่อมิยามาโตะมุซาชิเพื่อให้พระเอกได้เรียนรู้วิชาการต่อสู้เอาไปอ่านก่อนนะค่อยมาฝึกวิชาเวลาต่อมาพระเอกก็ได้มาเจอกับเอคาโต้ที่เคยเอาดาบฟันที่หลังของพระเอกและมันก็ได้ข่าวมาว่าพระเอกเคยเยี่ยวแตกใส่กางเกงแล้วร้องขอชีวิตกับพวกยากุซ่าอ้าวทิวเรื่องอย่างนี้ละดังเฉยเลยและมันทำให้พระเอกโมโหแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เนื่องจากเขานั้นปวดเยี่ยวจริงๆก็กูอั้นไม่อยู่จากนั้นพระเอกก็มาฝึกวิชากับบัมซกและมันทำให้พระเอกได้รับมอบวิชามวยของบัมซกจนหมดสิ้นเอาละเมืองตอนนี้กู level up และเวลาต่อมาพระเอกก็ได้มาเจอกับพวกทหารอเมริกันขี้เมาที่พยายามลวนลามผู้หญิงอยู่พระเอกเมื่อเห็นดังนั้นก็ทนไม่ไหวเขาจึงเข้าไปช่วยเธอไว้และอัดไอ้ลูกพี่ของฝรั่งขี้นกจนไอ้พวกลูกน้องของมันวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วแม่งรักลูกพี่จริงๆและสาวที่พระเอกช่วยเธอคือนางเอกของเรานะครับเธอชื่อว่าโยโกะเธอมีอาชีพเป็นเกอิชาหรือหญิงสาวบริการแต่ไม่ใช่อาชีพขายบริการนะครับอันนั้นคนละอาชีพกันและในการที่พระเอกได้ช่วยเธอมันทำให้นางเอกประทับใจในการช่วยเหลือครั้งนี้มากหลังจากนั้นพระเอกก็เหมือนจะตกหลุมรักนางเอกเช่นกันไอ้จุงเบมันก็เลยแนะนำให้พระเอกไปเป็นคนลากรถเพื่อรับส่งนางเอกในตอนเลิกงานนั่นแหละครับพระเอกก็จำเป็นที่ต้องวิ่งวินแบบเต็มใจแม่งวิ่งทั้งวันทั้งคืนก็ยังได้กำลังติดทำอะไรก็ยอมเวลาต่อมาพระเอกก็ทำตัวเป็นวีรบุรุษและคอยช่วยเหลือคนที่โดนทำร้ายทุกครั้งที่เขาเห็นจนเขานั้นมีหมายจับอยู่มากมายแม่งยิ่งกว่าโรบินฮูดและในทุกๆวันพระเอกก็จะต้องมาคอยรับส่งนางเอกแต่นางเอกก็ไม่รู้เลยนะครับว่าคนที่มารับและส่งเธอทุกวันก็คือพระเอกคนที่คอยช่วยเธอรักนะแต่ไม่กล้าบอกและอยู่มาวันหนึ่งพระเอกก็มารับนางเอกอีกเช่นเคยแต่เขาก็ดันไปเจอกับทหารอเมริกันที่เขาเคยกระทืบมันอ้าวซวยแล้วโก พวกมันก็เลยรีบตามมาจับพระเอกพระเอกก็พยายามวิ่งหนีพวกมันและลากนางเอกมาด้วยอ้าวกูเกี่ยวอะไรด้วยวะและมันทำให้พระเอกจำเป็นที่ต้องปะทะกับไอ้ฝรั่งขี้นกอีกแล้วมึงยังไม่เข็ดใช่ไหมแต่นางเอกเธอก็ได้เอาพระเอกมาซ่อนไว้และมันทำให้เขาทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันแบบ2 ต่อ 2พระเอกนี่ก็ไก่อ่อนสุดๆแม่งจะอายอะไรขนาดนั้นวะมึงก็อายเกินแต่หลังจากนั้นเขาทั้งคู่ก็สนิทกันมากขึ้นและด้วยความสนิทมันจึงแปลเปลี่ยนความรักในเวลาอันรวดเร็วแม่งดอกฟ้ากับหมาวัดชัดๆหลายวันผ่านไปไอเรียวมาผมเป๋ลูกน้องไอคาโต้ก็มาเรียกพระเอกไปพบกับไอคาโต้ลูกพี่ของมันพระเอกนี่ก็ซื่อและยอมตามมันไปนะครับกูมันทึมแล้วพอมาถึงไอคาโต้ก็ด่าเอาด่าเอาเอาอะไรวะแล้วมันก็บอกนะครับว่าถ้าคราวหน้ามันเจอกับพระเอกอีกมันจะฆ่าพระเอกทิ้งอ้าวอะไรของมึงวะวันต่อมาที่พวกยากุซ่าแก๊งเดิมในวันนี้มันก็ได้ตรงมาหาบัมซกเพื่อสาสางความแค้นกับเขาแล้วรอบนี้มันมากันเยอะมากจนบัมซกไม่สามารถจะต่อสู้พวกมันได้กูแขนด้วนขนาดนี้ยังมีหน้ามาลุมกูอีกไอหมาหมู่และมันทำให้บัมซกต้องโดนพวกมันฆ่าตายพระเอกกับจงเบก็พยายามจะวิ่งตามไปช่วยบัมซกนะครับแต่ก็ไปไม่ทันเพราะตอนนี้บัมซกได้ตายห่าไปแล้วอ้าวอาจารย์กูตายแล้วมันทำให้พวกเขานั้นเสียใจมากที่บัมซกต้องมาตายห่าเพราะไอ้พวกยากุซ่าพระเอกและพวกคนเกาหลีก็พากันยกพวกไปแก้แค้นพวกยากุซ่าได้เวลากระทืบพวกมันคืนแล้วนั่นแหละครับพวกเขาก็ตีกันท่ามกลางสายฝนแบบอีลุงตุงนางมั่วตัวไปหมดแต่ไอหัวหน้าของยากุซ่าที่เคยทำให้พระเอกเยี่ยวแตกมันก็ตายแบบงงๆแม่งมั่วเกินกูมองไม่ทันและหลังจากเหตุการณ์สงบพระเอกก็เหมือนจะคิดได้ว่าเขาไม่อยากจะดำเนินชีวิตแบบนี้แล้วเพราะเขาไม่อยากจะตายแบบหมาข้างถนนเขาเลยตัดสินใจที่จะไปฝึกวิชาด้วยตนเองบนยอดเขากูจะไป up level จากนั้นการฝึกวิชาอันเข้มข้นก็เกิดขึ้นเขาฝึกวิชาอย่างหนักแบบแทบไม่ได้พักผ่อนในช่วงแรกทุกสิ่งทุกอย่างล้วนยากเย็นแม่งเอ้ยทำหาอะไรก็เจ็บไปหมดแต่เขาก็ต้องอดทนเพราะการที่เขาจะเป็นนักสู้เหนือนักสู้ได้เขาจะต้องอุทิศตนเพื่อมันมากกว่านี้แล้วเวลาก็ผ่านไปการฝึกฝนตนเองอย่างเข้มข้นและหมกมุ่นก็ดำเนินต่อไปแบบไม่หยุดยั้งมีทั้งการวิ่งรอบเขาหกสูงด้วยนิ้วเพียงแค่4นิ้วแม่งโคตรโหดปีนภูเขาน้ำแข็งด้วยมือเปล่าแล้วก็ฟันก้อนหินด้วยมือเปล่าจนก้อนหินแหกแม่งโคตรพ่อโคตรแม่โหดนั่นแหละครับเขาสามารถสำเร็จวิชาทั้งหมดได้ด้วยตัวเองแม่งตอนนี้กูเลเวลตันและจะเป็นใครก็ได้นะตอนนี้กูได้หมดและเมื่อเขาลงมาจากเขาเขาก็เริ่มจากการบุกไปที่สำนักคาราเต้ทันทีแล้วพอมาถึงเขาก็มาท้าต่อสู้กับทุกคนที่อยู่ที่นั่นแม่งอย่างห้าวแล้วก็แน่นอนไอ้พวกนี้มันก็รับคำท้าแม่งมาแค่คนเดียวกูจะอัดให้เละจากนั้นพวกเขาก็มาประลองกับพระเอกทีละคนพระเอกนี่ก็ซัดพวกคาราเต้สายดำทุกคนจนหมดลงอย่างรวดเร็ว
หมดแล้วเหรอ
และตอนนี้ก็เหลือแค่เจ้าสำนักไอ้เจ้าสำนักนี่ก็โมโหมากและมาหนึ่งหนึ่งกับเขาทันทีและพอดวลไอ้เจ้าสำนักมันก็เตะเอาเตะเอาแต่พระเอกขาแม่งก็แข็งอย่างกับหินตามให้พระเอกไม่เป็นอะไรเลยสักนิดเดียวคันคันว่ะแต่พระเอกที่เตะคืนไปแต่ละทีมันยังกับไม้ซุงมาฟาดที่ขาเจ้าสำนักแม่งเจ็บสาดใครไปสู้กับมึงได้วะและมันทำให้เจ้าสำนักต้องยอมแพ้ไปอย่างง่ายดายโดนกระทืบทั้งสำนักวันหลังมึงไม่ต้องมาที่นี่อีกนะกูไม่ต้อนรับจากนั้นข่าวหนังสือพิมพ์ที่เขียนว่าพระเอกเพียงคนเดียวบุกมาถล่มที่สำนักคาราเต้จนแพ้ราบคาบมันซ้ำให้เขานั้นดังกระชอนแต่พระเอกก็ไม่หยุดแค่นั้นเขาก็ตระเวนไปตามสำนักต่างๆของญี่ปุ่นเพื่อประกาศศักดาให้โลกรู้ว่าเขาคือ number one กูคือหนึ่งในใต้ล่าพวกนักข่าวต่างก็พาติดตามทำข่าวของเขาแบบใกล้ชิดตามไอ้นี่ดีกว่ามันมีงานตลอดพระเอกก็กวาดล้างสำนักต่างๆของญี่ปุ่น แต่การที่พระเอกใช้ชีวิตแบบนี้มันกลับทำให้เขามีอันตรายมากกว่าตอนที่เขามีเรื่องกับยากุซ่าไหนเราบอกว่าไม่อยากตายอยู่ข้างถนนแต่ถึงเขาจะต่อสู้ที่ไหนนักข่าวมันก็อยู่แถวนั้นเสมอแม่งตามติดยิ่งกว่าวิญญาณเวลาต่อมาพระเอกก็มาหานางเอกนางเอกก็คิดถึงพระเอกมากจนเธอนั้นร้องไห้ออกมาแต่เขาก็มาแค่แป๊บเดียวเพราะว่ายังมีอีกหลายสำนักที่เขายังไม่ได้ไปกระทืบโชคดีจากนั้นพระเอกก็เดินทางไปกระทืบตามสำนักต่อสู้ต่างๆอีกรอบกูจะสู้ไปเรื่อยๆเพราะตอนนี้กูเวลตันแล้วมันทำให้ชื่อเสียงของเขายิ่งดังมากขึ้นตามมาที่เอคาโต้ซึ่งตอนนี้เขาเป็นนักคาราเต้สายดำระดับ7และตอนนี้เขาคือตัวแทนศิลปะการต่อสู้ของญี่ปุ่นที่กำลังโดนสื่อของญี่ปุ่นกดดันอย่างหนักเรื่องการปกป้องศิลปะต่อสู้ของชาติเพราะตอนนี้พระเอกแม่งกระทืบนักต่อสู้ของญี่ปุ่นจนเละตุ้มเป๊ะหมดแล้วแม่งกูเลี่ยงไม่ได้แล้วที่จะต้องต่อสู้กับมันเวลาต่อมาที่พระเอกที่ตอนนี้เขากลายเป็นไอดอลไปแล้วและในขณะที่เขากำลังแจกลายเซ็นให้กับ FC เขาก็โดนลอบแทงท่ามกลางฝูงชนที่รายล้อมมากมายกูเก่งมาตั้งนานและมันทำให้เขาต้องบาดเจ็บอย่างหนักจากนั้นนางเอกก็พาเขามารักษาและในขณะที่เขากำลังบาดเจ็บก็มีจดหมายมาท้าเขาด้วยอีกแล้วนะครับรอให้กูหายก่อนละกันและในวันนั้นพระเอกก็ได้คุยกับนางเอกเขาทั้งคู่นี่ก็ดราม่าสุดๆเพราะชีวิตพวกเขามันรันทดซะเหลือเกินแต่ผลสุดท้ายด้วยความที่พวกเขาเศร้ามันทำให้เขาทั้งคู่ต้องสแวกแก๊กกันจะได้อารมณ์ดีนั่นแหละครับพอเสร็จกิจนางเอกนี่ก็ยิ้มร่าเลยเมื่อกี้ยังร้องไห้อยู่เลยอารมณ์ดีซะและสงสัยจะโดนของดีเวลาต่อมาไอ้จุงเบก็โทรมาหาพระเอกแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นพระเอกจึงรีบไปหาจุงเบทั้งที่เขายังไม่หายดีแล้วพอมาถึงเขาก็ไปเจอกับไอ้จุงเบที่โดนกระทืบอย่างหนักชีวิตกูโดนกระทืบทั้งเรื่องนั่นก็เพราะพระเอกไม่ยอมไปดวลกับไอ้คนที่ส่งสารมาท้าพระเอกก็กูยังไม่หายดีแล้วมันทำให้พระเอกจำเป็นที่จะต้องไปต่อสู้เขาก็ไปตามสถานที่ที่มันนัดนะครับและมันก็คือไอเรียวมาผมเป๋ที่เป็นคนนัดเขามามึงก็ทรงเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะแล้วพอถึงเวลาสู้กันไอเรียวมามันกลับระดับซามูไรมันไล่ฟันเขาซะอย่างนั้นเอาไอ้ขี้โกงแต่ผลสุดท้ายพระเอกก็โดนมันใช้ดาบแทงเข้าไปที่ท้องพระเอกก็ไม่มีทางเลือกเขาจึงใช้ท่าไม้ตายหมัดเขวี้ยงควายต่อยเข้าไปที่ซี่โครงของไอเรียวมาและมันทำให้ไอเรียวมาตายทั้งที่นั่งอยู่แม่งตายด้วยพลังหมัดเขวี้ยงควายแต่พระเอกกลับไม่ตายและโดนจับมาขังไว้ที่คุกซะอย่างนั้นเอาโดนแทงขนาดนี้แทนที่จะได้ไปโรงพยาบาลเวลาต่อมาไอคาโต้มันก็มาท้าพระเอกหนึ่งหนึ่งเพราะว่าพระเอกไปฆ่าลูกน้องของมันแต่พระเอกก็บอกนะครับว่าตอนนี้เขาไม่อยากจะต่อสู้กับใครอีกแล้วเพราะเขาพลั้งมือและฆ่าไอเรียวมาไปด้วยหมัดเขวี้ยงควายกูไม่ได้ตั้งใจแต่มันแทงกูและอีกสักพักพระเอกก็โดนปล่อยตัวเพราะไอ้คาโต้มันยัดเงินตำรวจเพื่อให้พระเอกออกมาและไปต่อสู้กับมันแต่พอพระเอกออกมาเขากลับเดินทางไปที่บ้านของไอเรียวมาเนื่องจากเขารู้สึกผิดต่อครอบครัวของไอเรียวมาแล้วพอมาถึงเขาก็ไปเจอกับลูกและเมียของไอเรียวมานะครับจากนั้นเขาก็บอกกับเมียและลูกของเรียวมาว่าเขาน่ะเป็นคนฆ่ามันเองกับมือเอาอะไรของมึงวะนั่นแหละครับใครมันอยากจะเห็นหน้าคนที่ฆ่าผัวของตัวเองไอ้ฆาตกรแต่พระเอกก็บอกนะครับว่าต่อไปนี้เขาจะไม่ต่อสู้กับใครอีกแล้วเรื่องของมึงจากนั้นพระเอกก็มาอาศัยอยู่ในโรงนาของบ้านนี้แม่งฆ่าผัวเขาแล้วมึงยังมันเป็นภาระเขาอีกเวลาต่อมาที่ลูกของเรียวมาเขาก็โดนพวกเด็กๆคนอื่นรังแกนะครับเพราะเขากลายเป็นลูกไม่มีพ่ออ้าวเจอไอ้พวกชอบดูถูกอีกแล้วพระเอกก็เลยมาช่วยเด็กน้อยเอาไว้ไอ้เด็กน้อยก็บอกนะครับว่าเขาอยากจะขึ้นไปบนยอดเขาพระเอกก็เลยแบกเขาขึ้นไปที่ยอดเขา และมันทำให้เจ้าหนูน้อยดีใจมากที่ได้ขึ้นมาที่ยอดเขาแบบไม่ต้องเดินแม่งมีบริการแบกขึ้นมาโคตรสบายเวลาต่อมาไอ้จุงเบมันก็มาหาพระเอกและมันก็เอาข่าวมาให้พระเอกอ่านในข่าวก็ดันเขียนว่าพระเอกข่มขืนเมียของเรียวมาอ้าวอะไรครับเนี่ยนั่นก็เพราะพระเอกไม่ยอมไปต่อสู้กับไอ้คาโต้มันก็เลยเขียนข่าวให้พระเอกกลายเป็นคนเลวแม่งเอ้ยชีวิตโคตรบัดซบในคืนนั้นเมียของเรียวมาก็มาพูดกับพระเอกเธอก็บอกนะครับว่าในข่าวไม่เป็นความจริงและเธอก็อยากจะให้พระเอกไปต่อสู้กับไอ้พวกนั้นซะนั่นก็เพื่อเขาจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกชายของเธออ้าวก็กูเพิ่งฆ่าผัวมึงแท้ๆจะเป็นตัวอย่างที่ดีได้ยังไงวะพระเอกก็เลยจำเป็นที่จะต้องไปต่อสู้เพราะเมียของเรียวมาสั่งให้เขาไปไปก็ไปจากนั้นพระเอกก็ตรงมาที่ลานประลองที่เอคาโต้จัดเตรียมรอเขาไว้เรียบร้อยมาสักทีพวกกูมายืนรอตั้งหลายวันเมื่อยชิบหายนั่นแหละครับการต่อสู้ก็เกิดขึ้นแต่ก็เหมือนเดิมพระเอกสามารถจัดการพวกมันทั้งหมดได้อย่างง่ายดายที่พวกกูแพ้ก็เพราะยืนรอมึงนานเฉยๆกูปวดขาแล้วก็มาถึงคิวของไอ้คาโต้ไอ้คาโต้มันก็พากก่อนจะต่อสู้แม่งโม้ก่อนต่อยจริงๆจากนั้นเขาทั้งคู่ก็ต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลือดพล่านแต่ด้วยความที่พระเอกเวลตันและถึกทนไอ้คาโต้มันก็ทำอะไรพระเอกไม่ได้เลยนะครับและมันทำให้ไอ้คาโต้ต้องพ่ายแพ้พระเอกไปอย่างง่ายดายกูแพ้เพราะนั่งรอมึงนานเหมือนกันเมื่อยไปหมดแล้วข้ออ้างแม่งเยอะจริงๆและจากการต่อสู้ในครั้งนี้มันทำให้พระเอกกลายเป็นนักสู้อันดับหนึ่งทันทีจากนั้นเขาก็พยายามเฟ้นหาคู่ต่อสู้ที่จะสามารถมาต่อสู้กับเขาได้แต่เขาก็ไม่พบว่าจะมีใครมาต่อสู้กับเขาได้เลยสมัยนั้นบัวขาวยังไม่เกิดมันทำให้เขามาต่อสู้กับวัวกระทิงแม่งเลยแม่งข้ามขีดจำกัดของการต่อสู้จริงๆถึงกับต้องต่อสู้กับวัวกับควายกูเลยยอมมึงจริงๆนั่นแหละครับเขาสามารถฆ่าวัวกระทิงได้ด้วยมือเปล่าแม่งโคตรโหดและประวัติของชอยเบดานเขาสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้กับผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้ได้ถึง100คนจากทั่วโลกและหลังจากนั้นเขาก็สามารถทำลายเขาของวัวกระทิงได้ด้วยมือเปล่าโหดจริงๆชอยเบดานเป็น1ใน10ของฮีโร่ชาวญี่ปุ่นเขาเป็นผู้ก่อตั้งคาราเต้เคียวคูชินขึ้นในปี 1964 ปัจจุบันคาราเต้เคียวคูชินมีผู้ศึกษาอยู่กว่า 20 ล้านคนและขยายไปถึง 140 ประเทศและในเดือนเมษายนปี 1994 เขาก็เสียชีวิตที่ญี่ปุ่นและละทิ้งประเทศบ้านเกิดไว้เบื้องหลังภาพยนตร์เรื่องนี้คือความทรงจำของเขาแล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรขอคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ